Ôi, oh, nhìn con Này Cái pa đơ Này Cái mẹ cái mẹ Ấu đây rồi đơ Nè ở này đơ được con มีสอนตัวอยู่บนเดียวกัน,นเลยเฮ้อเลยนี่เด้กอกดคนเฮาถือว่ากดไหลเลยทุยคกคนเป็นกดธรรมชาติรนล้วนเลยเด้อนี่นะ นี่เป็นเนื้อถือว่าเซฟไลทุกคนสบายดีสบายดีมทุกคนเดอ้อเนาะพบกันอยู่ไฮเดอ้อทุกคนคือแก้วสิมันนอให้พูดเดียวเลยเนาะสิมันนอให้คนเดียวเดอ้ออยู่กันไฮเลยตอนนี้นะถือว่าเข้างามาหลายเลย กล้จะได้กินแล้วเนาะกล้จะได้กินข้าใหม่แล้วโอ้เขาถือว่าโคตรสวยงานเลย นี่นี่คือมแตงของเฮาเดอ้อยั่นน้อยอยู่เนาะคือว่ายัางยไ่ได้ใหญ่ดีป่านใดเถอะเนาะป้าว่ายาปไเปนเนี้แหละทุกคนหน่่ยนี่นะเขาจะไปหาหน่อ่ยอื่นต่อเด้อโอ้หน่่ยนั้นนั้นจะใหญ่หน่นนึ่เด้อทุกคนโอ้หัวใหญ่เลยเด้อหน่่ยนี่นะ โอ้เดี๋ยวสิป๊อบนนว้นเป็นอะไรเนาะน่าจะข้างในมันจะบุดนั่นอยู่เลยโอ้ข้างในมันเลือนเด้อ ได้เล mm, มนนื่อนี้เขาจะพักผ่อนละเด้อเนาะตอนนี้เขาก็จะไปเข้าป่าไปยิงกระห้องหรือว่านบไม่อยอมเบอร์นเนาะว่าปเป็นเรื่องใดในกาสิไปใต้ตอกกดนเดเนาะโอเคเจอกันอยู่ป่าเด,อด้อทุกคนคือเขาจะไปใกลก้ป่าเด,อด้อทุกคนเมื่อกี้ยิงได้เนาะมีกระห้องไหลก็ได้วมามาทำเกตเดอ้อโอ้ยนี่ทุกคนนี่ไก่ป่าเดอ้อ กแนไมกนไหถือว่าได้กินแล้วสระคืนนี้เนาะไก่ปลาเฮาได้แล้วเด้อก็ฮ้ก็บ่ได้จับโตเด้อแต่ไก่ปลาตัวนี้ตัวเดียวเนาะโอ้ถือว่าคุ้นสุดๆเลยสรคืนนี้นะเฮาไปกวกินเด้อไปกวกินอยู่ให้เลเด้อเนาะตอนนี้เฮาสิไปใต้กดเนาะ มีพี่น้องสองคนมานน้นก็นเลยว่าเขาไปสามคนเลยเดอ้อมันรู้นักกันว่าเขาได้โกดจกติตโตเนาะโอชินี่ได้แล้วเดอ้อนี่เอาเหเบ็ดนี่เด้อทุกคนโอเคได้ตัวนึนงนะตอนนี้นะ เดือบู่พเนี่ยพอสิจับปูกบไปแบบนี้เลยทุกคนเ

มีซอนตัวอยู่บนเดียวกันเลยโอเคไปแล้วน่เด้วยนะขอเพราะทุกคนทุกคน้อเค ສຳກັດເຮົາກະຈນໍໄປປเดີ นดหังกระจัดได้เด้อถือว่านกเบนนี่มีกุกคันไหลเด้ออยู่ในไฮเนาะเป็นนกที่อาศัยอยู่ในดินเราสิแ,แตงไก,ปก่ปลาคนเฮากินเด้ตอตอนมืมดๆไปเนี่เนาะตอนนี้ก็ดึดแล้วเด้อประมาณ12โมงปแล้ว I'm going to put this in the basket. I'm going to put this in the basket. I'm going to put this in the basket. Your mother and your เออกดคนเา้าถือว่าคดไหลเลยทุกคนเป็นกดธรรมชาติรุ่น,ล,นล้วนเลยเดอ้อนี่นะนี่น่าจะประมาณลงไปน่าจะห้องอยู่เนาะผมบนดอยเฮาหากีแบนนี่แหละทุกคนเวลาเข้ามาหน่อไฮตอนแรกเขาอาจะไปซ่อหาก,กินอยู่ในป่าไปนี่เนาะได้กดยางกระรอกยงิงนกเยี่ยเนาะ โอ้ถือว,ว่าลายสุดๆเลยเอาสิเกพัดไปควนนำเดอ้อไปควกับไกป่ปลาเฮาเนาะ นี่เ้อบรัยากาับเมื่อเมื่ออยู่ในไฮคอนและนอนไฮไปเบนเน่แหละไ <c oughs> ก่้จะได้กินเนื้อไก่ปลาแล้วเด้อ ุบไปแล้วเด้อไก่ป่าเฮาได้เวลาจะกินข้าวแล้วเนาะ น้อยเก่นปเดี๋ยวยังปุ่เป็นอันรนี่เป็นเนื้อถัว่วเฟไลายทุกคน 他从其他路来的，重庆嘛，不咯，他从哪儿说。 โอ้กดินเนี่ยอะไรอะเจะกินนะตอนนี้ฉันเยอะจันท์แม่เออบ้านวันท๊อคฮาร์ได้กี่ตัวเนี่ยนใงไกลป่าทวีปเซตไหลเด้อกินข้าวกับประมาณนี้เลยทุกคนกินมื่อมื่อแบบนี้แหละอยู่ในไฮ หลังจากเขาเกินข้าวแล้วแล้วก็เขาก็สิงไงกลับม,มาทิศไทยของแก้คือเกาเด้อเนาะสิน้องผู้เดียวเลยทุกคนนี่น้องนี่แหละโอเคถ้าผู้ใดมาคลิปแบนนี้ก็อย่าลืมก,กดไลค์กดติดตามใหม้เด้อเนาะสับหรักคลินนี้ก็จบเพยเทานี้เด้อทุกคนพบกันในอีพีต่อไปเนาะ